สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ทางร้านรับสั่งสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ อ่า อันนี้เป็นของลูกค้าประจำนะครับ อ่า All Star Aged AG นะครับ ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนบ้านเราเป็นเดนิมนะครับ เป็นผ้ายีนนะครับ ผ้ายีนทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ตัวจริงสวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะ จะทำเซอร์นะ ทำเก่านะครับ จะไม่ใช่มือสองนะ ทำเก่าแล้วก็เคลือบเคลือบด้วยนะครับ เคลือบเงาให้ด้วยนะครับ ขอบผ้านะครับ หัวโตๆนะครับ เคลือบเงาเลยวิ้งๆนะครับ อ่า ตัวนี้ก็คล้ายๆพวก อ่า จอมาบาตอสสมัยเก่านะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ อ่า ตัวนี้สวยเลยนะครับ ก็มีเบอร์เล็กถึงเบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์สาม เบอร์สาม ยี่สิบสองเซนถึงสามสิบเซนนะครับ มีเชือกให้สองชุดนะครับ มีสีกรมกับสีขาวนะครับ ขาวครีมนะ อ่า ก็ rate rate ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวผมลงเอาไว้ให้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถดูแบบเองได้เลยนะครับ เอารุ่นไหนก็ส่งรูปมาให้แอดมินนะครับ เดี๋ยวแอดมินสั่งให้นะครับ ก็ สิบห้า วันเครื่องบินนะครับ เรือก็ สามสิบ วันบวกๆนะครับ อ่า ตัวนี้หัวสวยเลยนะครับ เป็นทำเซอร์นะ ทำเก่านะครับ ก็สนใจรุ่นไหนถามแอดมินได้เลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงผมฝากด้วยนะครับ ที่ร้านขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้นนะครับ รับสั่งญี่ปุ่นเรารับมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งรับนะ รับมานานแล้ว ร้านก่อนนะครับ ยังไงผมฝากด้วย สวัสดีครับ